วันนี้นะคะเราจะมาดูอะไรนะคะแม่แมวมือใหม่นะคะนี่ก็คือน้องผมเป้มนะคะนี่ก็คือลูกแมวที่เพิ่งคลอดออกมานะคะนี่นะคะก็คือแมวสีเทาสองตัวนะคะนี่ก็คือสีดำนี่ก็คือสีชานมนะคะคือแม่แมวกมลังลับอยู่นะคะเป็นแม่แมวเปอร์เซียนะคะและทุกคนมาดูนะคะสองตัวนี้นะคะ สีเทากับสีดำนะคะมันกําลังตีกันนะคะเพราะว่ามันกําลังแย่งนมกันนะคะนี่นะคะดูแม่มันก็จะตื่นแล้วนะคะนี่ก็คือชานมนะคะนี่ก็คือชาดํานะคะนี่สีเทาสองตัวนะคะอันนี้เทากับดํามันแย่งนมจุกเดียวกันนะคะนี่นะดูดิสิมันก็มีหลายจุกแะแต่จามันจะแย่งกินจุกเดียวนะคะทุกคนดูสิตัวดําก็ไม่ยอมนะคะตัวเทาก็ไม่ก็ยอมเท่าไหร่นะดูสิ แม่มันก็หลับปุ๋ยแล้วลูกมันก็จะแย่งกินนมนะแล้วสิตีกันไม่หยุดเลยโอ้แบ่งเ,เพื่อนมั่งลูกกินดำแบ่งเทามัง่งนี่เทานะคะสีเทานะคะสีเทามันมีสองตัวนะคะนี่คืคอมีแมวแมวอยู่สี่ตัวนะคะทุกคน